รับซื้อพระไหมคะเออถ้าเป็นพระตัวนิยมรับนะครับ พวกพระเหรียญนะ ไม่มีหมดเลยลุง อืม
ไม่รู้ผมเก็บเต็มแล้ว
นี่ ส่วนใหญ่ลุงลุงเขาจะเอาพวกเหรียญใช้มาให้ผมดูนะครับเนี่ยพวกแบบเนี้ย อ่ะแบบเนี้ย แบบเนี้ยจะเป็นพวกเหรียญใช้นะครับ นี่นี่นี่ผมเอาให้ดูก่อน อ่าพวกเนี้ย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 คือเขาเรียกว่าเหรียญใช้นะครับ เอาไว้ใช้จ่ายนะครับพวกนี้เหรียญสิบแบบนี้นะครับเล่นปีสองห้าสามสามนะครับสองห้าสองห้าสามสามนี่เล่นกันหลักแสนนะครับแล้วก็จะเป็นสองห้าสามหนึ่งเล่นกันหลักหลายๆร้อยนะครับหลายหลายร้อยถึงหลักพันนะครับถ้าสภาพสวยๆนะเออ อ่ะลุงลุงเอาพวกนี้เอาไปใช้ได้เลยครับไม่มีอะไรนะ คุณลุงเอาไปใช้ได้เลยนะครับ มีสตางค์รูรับจริงครับอืม ร้านผมอยู่บิ๊กซีรามอินทรานะครับเออมาโคราชเหรอครับวันที่แปดนะครับ